นายรู้จักตัวตนเขาไง แต่ที่ฉันรู้จักเขาจะยังไง นั่นแหละนาย ตอนนี้เขากำลังจะมาบุกฐานที่เรา ทำไมอะ ไม่รู้ ฮัลโหล ป้า ป้า ฉันยังไม่ตายขาฉัน ฉันจะฆ่าพวกแก ทำไมต้องฆ่าพวกเราด้วย นายออกไป ฉันไม่ออก ไปละ บายบาย ไอ้พวกเวร ว่า ของที่ฉันต้องการ เฮ้ย นายจะเอาอะไรของฉันอะ ไปให้เอาไฟ ว้า บัม จะไม่ให้นายเอาง่ายๆ เออ ฉันเจอพลังนี่เยอะ เออ เฮ้ย ทำไมมันเกิด ฮะ ง่ายชะมัดเลย ไอ้โง่ เฮ้ย ฉันไม่ได้โง่ซะหน่อย เออ เออ เยี่ยมมากเลย ไม่คิดว่ามันจะเอาได้ง่ายๆหรอ เออ ค่อย เอาเข้าไปซ่อมแซมซะ แล้วก็กลับไปเอาใหม่เข้าไปปกติ โอเค ได้ เออ เออ เฮ้ย ว้าว พลังนี่ นายกลับมาเป็นปกติเลยใช่ไหม ใช่ ว้าว เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้ นายก็สามารถ อะไรนะ ตอนนี้นายสามารถหลบได้ แต่ระวังโดน นายระวังโดนจากทางไกล โอเคไหม โอเค แต่ฉันมีคนแต่ฉัน ให้ ไป ยังไม่ไปอ่ะ ไปแล้วบ๊ายบายฮะอะไรอ่ะ ว่าดี แกโดนแน่ แน่ใจนะ ไม่แน่ อย่างวันนั้นนะอะ สวัสดี ไข่ฟะ ตีเลย สวัสดีพวกนายกันจะไปไหนกันหรอ ไปเดินทางไง โอ้ฉันขอร่วมด้วยสิได้ โอเค ฉันอยากรู้ว่าพวกนายตะลุยมาต่อฉันอยากรู้ว่านายตะลุยมาถึงไหนกันแล้วอ่ะ เพิ่งตะลุยเองอ๋อเป็นอย่างนี้เอง ฉันแนะนำนะฉันชื่อเฟสแล้วนาย ฉันไม่ชื่อเฟสธรรมดาฉันชื่อเฟสบีวัน ใช่ แล้วทำไมนายลอยอ่ะอ๋อไม่รู้ ฉันรู้สึกแปลกๆพวกนายมาจากไหนกันเนี่ยออกไป ปัง เตะไปเลยโอ้โห เย้ ทำไมมันเจ็บจังวะ ฉันไม่ใช่คนไฟเยอะ ปิง โอ้ดี แท้สปิเกอร์แมน ทำไมนายตัวสูงกว่าฉันนะ ปกตินายคนตัวใหญ่นะอ๋อ ฉัน ปรับขนาดอะ โอเคเข้าใจแล้ว เมื่อกี้คือท่าอะไรของนาย ท่า ถ้าปืนปาระเบิด ไม่จะมีระเบิดเลย แต่ปืน มันชื่อท่าอ๋อ ฉันไปแล้วนะ บาย อิหยังของมันวะ ไป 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 ไปกันให้ โอ้ย กดจาก เดี๋ยวนะ ใครอะ นายจะไปไหนกัน ไอ้พวกเวร โอ้ย แนบ ไอ้สีเพียนนี่วะ ฉันจะยิงแก กลางโลก เละไปซะ โห เจ๋งมากเลยนั่นน่ะ ปืนใครเนี่ย เออ ค่อยยังชั่วหน่อย ของหาย เดี๋ยวนะ ท่านแม่จะบอกนายแปลกๆนะ ทำไม ไม่รู้อะ ข้างหลังนายมีตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรอะ เอ๊ะ ไม่จะกลัวเลย ว้า พาพวกมันมาได้ไงน่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ คิโตะ เฮ้ย เฮ้ย นายเป็นใครเนี่ย คิริโตะ นายโอเคไหม ก็โอเคนะ ฆ่าฉันด้วย ฉันไม่ยอม อ๋อ แล้วใครอะ ไม่รู้ แขนนายเป็นไรอะ อ๋อ ก็ฉันเปลี่ยนแขนใหม่ไง จริงดิ ใช่ เฮ้ย มันไม่ใช่เวลาเล่นกันนะ โอเค ไปทำภารกิจก่อน ภารกิจอะไรอะ เฮ้ย โต๊ะอะไรข้างหลัง เฮ้ย ฉันจะมาล้างแค้นแกไอ้บ้า แพ้ก็แพ้ไปนี่ นายแพ้แล้วไม่ใช่ ไม่ได้แพ้ซะหน่อย แต่ฉันจะมาฆ่าแก ฉันไม่ได้แพ้ง่ายหรอกเฟ้ย ดูด แกต้องชดใช้ เพื่อนฉันจะมา เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย นั่นใครใช้ แกบังอาจใช้อาวุธฉันเหรอ ก็ใช่ไง อ้า แก ตาฉันค่ะ นี่แน่ จุ๊บ แน่ใจนะ เออ ฉันจะหนีไป ฝากไว้ก่อนเถอะแก ฉันจะกลับมาล้างแค้นรอบที่สาม ไม่ต้องมา ฉันจะปา มีปืนนี้อีกไหมอ่ะ เปล่า มีอีก เอาไหม ติวไหม เอา มันจะถึง เราก็จะถึงกันหรือยัง ใกล้แล้ว